สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลางวันวันนี้นะครับ มาพบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่เถิงนะครับ วันนี้เป็นรุ่นรวยสำเร็จนะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่เต็มองค์นะครับ นั่งนะครับนะ เป็นพิมพ์นั่งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะ มาลองเลือกชมพร้อมๆกันนะครับ พี่ๆ วันนี้มีมาหลายองค์หลายรายการเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้น้องจัดให้ในราคาพิเศษเหมือนเดิมครับพี่ชายนะฮะ องค์ละ 200 นะครับนะ จับคู่ผมคิดเพียงแค่ 300 บาทเท่านั้นนะครับ ให้เปิดให้ราคาจองพร้อมจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยครับนะ ไม่ต้องโอนนะพี่นะ สามารถเก็บปลายทางได้เลยนะครับ มีส่งปลายทางได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงพี่ชายสำหรับสมาชิกที่พี่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ หรือใครสะดวกโอนนะฮะก็โอนได้นะครับ เดี๋ยวนี้ครับมารับชมนะครับ มีมาให้แทบทุกเนื้อเลยครับ มีอาปาก้านะฮะทองเหลืองทองแดงนะครับ เดี๋ยวมาลองเลือกชมกันพี่นะครับสำหรับ EP กลางวันนี้เนาะน้องก็คัดพิเศษมาให้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวมาลองรับชมกันดูพี่รายการที่หนึ่งเลยครับนะฮะสนใจก็ทักมาได้พี่นะยีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับ เป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่ๆนะ เรามารายการที่หนึ่งกันเลยครับนะรายการที่หนึ่งนะครับตอกโค้ดพิเศษนะครับ หน้ากากชุบเงินเนี่ยเลขค้นเบอร์ 17 ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะครับนะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับนี่ฮะชื่อรุ่นก็ชื่อรุ่นรวยสำเร็จนะพี่ชายนี่ครับรายการนี้รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองครับ เปิดออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้าคุยพื้นลงยาฟ้าครับ สวยๆเลยพี่ชายนี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขเบิ้ลตัวครับ หมายเลข11พี่ชายนะครับ หมายเลข11ครับเนี่ยฮะจีวรสองสีนี่ครับนี่ฮะรายการที่สองนะครับ รายการที่สามครับอุ้ยรายการนี้สวยจังนี่ฮะรายการนี้คลาสสิกสวยจังเลยพี่ชายนะครับรายการนี้เนื้อทองแดงลมดำลงยาขาวหน้ากากชุบทอง เลขคนเบอร์หมายเลข30พี่นี่ลงยาขาวนี่ครับเฮ้ยองค์นี้คลาสสิกนะเฮ้ยองค์นี้สวยจังเลยพี่นี่ครับนะรายการที่สามนะพี่ชายนะองค์นี้นะสวยงาม รายการที่สี่ครับรายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งหน้ากากชุบทองเต็มแผ่นเลยพี่ เลขคนเบอร์43นี่ฮะเต็มแผ่นเลยพี่นะสวยๆเลยงานประกบนะสองชิ้นเอ้ยสี่ชิ้นเนี่ยนี่ฮะรายการนี้นะครับ สวยงามจริงนะครับ สวยงามจริงนะครับ รายการที่สี่นี่ครับนี่ฮะต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาม่วงลงยาจีวร เลขค้นเบอร์หมายเลข13ครับ ลงยาม่วงพี่นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข13ครับนี่ฮะสวยๆเลยงามๆนะครับนี่ฮะรายการที่ห้านี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ เป็นรายการที่ 6 ครับ รายการที่ 6 เนื้อทองแดงซาตินนะครับ ลงยาเขียวเหนียวซับเลขค้นเบอร์หมายเลข37ครับ นี่ฮะเนื้อเลขค้นเบอร์หมายเลข37นะครับ รายการนี้นะครับ รายการที่ 6 นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ 7 ครับ รายการที่ 7 นะครับ ลงจีวรสองสีครับ รายการนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาชมพูนะฮะ ลงยาชมพูนะฮะนี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข10ครับนะฮะ นี่ครับนะรายการนี้รายการที่ 7 นะครับ ต่อมารายการที่ 8 ครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับ หน้ากากชุบเงินเต็มแผ่นพี่ลงยาจีวรสองสีครับ เลขค้นเบอร์เลข26ครับ รวมกันจะ8พี่ดูด้านหลังพระพิฆเนศยังสวยเลยนะพี่นะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะพี่นะรุ่นรวยสำเร็จนะครับนี่ฮะรายการที่8นะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่9ครับพี่ชายรายการที่9ครับเปิดมาเป็นเนื้อมหาชนวนโบราณลงยาธงชาติหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรหน้ากากพระพิฆเนศชุบเงินลงยา นี่ฮะ เลขค้นเบอร์เลข35ครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์เลข35ครับพี่นี่ฮะรายการที่9นี่ครับ ต่อมารายการที่10รายการที่10รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรครับพี่เลขค้นเบอร์เลข38นะครับ เลขค้นเบอร์เลข38นะครับรายการที่10นะครับ นี่ครับ สวยๆ รายการที่11นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับทองทิพย์ซาตินเลขค้นเบอร์หมายเลข10ครับหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรครับ นี่ฮะรายการที่11นะครับพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่11นะครับคู่ละ300 บาททุกรายการนะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่12นะครับ นี่ครับรายการที่12เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับลงยาชมพูนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข29ครับ นี่ฮะรายการที่12นะครับนี่ฮะสวยๆ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่13ครับมาเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับลงยาเขียวเหนียวซับนะครับเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข6ตัวเดียวหลักเดียวครับนะรายการที่13นะครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับ ต่อมาฮะรายการที่14นะครับรายการที่14ครับเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่นะฮะรองแม่ทัพครับนะหมายเลข2หมายเลข2รองแม่ทัพพี่ลงยาแดงๆฉ่ำๆนะครับเอาหนมผมตัดให้ดูแล้วกันนะครับเป็นองค์แรกเลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ รายการที่ 14 นะครับนี่ฮะโอ้โหพี่ดูไง ถอดแกะซีลออกมาแล้วฉ่ำเลยไหมความสวยความออร่านี่ฉ่ำเลยพี่นี่ฮะ เลขคนเบอร์ครับรองแม่ทัพพี่นี่ครับนะหมายเลข2ครับรายการนี้นะครับรายการที่14นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่15ครับรายการที่15เป็นลงยาเหลืองนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข16นะครับรายการนี้เนื้อทองแดงซาตินนะครับรายการที่นะครับนี่ฮะ15นะครับพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่16ครับ รายการที่16ครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับลงยาแดงนะครับลงยาจีวร2สีเลขโค้ดเบอร์เบิ้ลนะครับหมายเลข22ครับนี่ฮะรายการที่16นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข22ครับเลขเบิ้ลด้วยนี่ครับนี่ ต่อมาครับรายการที่17นี่ฮะรายการที่17ครับเป็นลงยาม่วงมหาอำนาจ นี่ฮะลงยาจีวร2สีเลขโค้ดเบอร์หมายเลข18รวมกันได้9ครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะพี่ชายนี่ครับ ต่อมาครับรายการที่18รายการที่8เนื้อทองทิพย์ซาตินนี่ครับลงยาฟ้านะครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข12ครับ นี่ฮะ สวยๆนี่ครับนะ ต่อมาครับรายการที่19เป็นลงยาน้ำเงินนะครับเดี๋ยวมาให้ดูหลายๆสีนะฮะเดี๋ยวมาดูลงยาน้ำเงินกันบ้างพี่นะแกะซีลออกมาแล้วแบบยังสวยนี่ฮะ แกะซีลออกมาแล้วสวยงามมากๆพี่นี่ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข11ด้วยนี่ครับนี่ฮะ รายการที่19นะครับฉ่ำๆนะครับ ต่อมารายการ20มาดูสีส้มกันบ้างนะครับรายการที่20นะครับมาดูสีส้มกันบ้างนี่ครับรายการที่20นะพี่เห็นไหมถ้าเราแกะสีออกมาแล้วพี่ยังไงก็สวยฉ่ำนะฮะ งามทุกองค์ที่นี่เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงซาตินยังสวยขนาดนี้พี่ชาย เลขคนเบอร์หมายเลข48ด้วยฮะนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะรายการที่20นะครับ งามๆนะครับงามๆต่อมาครับรายการ21นะครับเป็นลงยาฟ้านะครับเนื้อทองแดงซาตินลงยาฟ้านะครับรายการ21นะครับเลขคนเบอร์หมายเลข11นะครับเลขคนเบอร์หมายเลข11ครับเนี่ยฮะสวยๆเลยรายการ21นะครับ ต่อมาครับรายการ22ลงยาเหลืองครับรายการ22ลงยาเหลืองนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข27นะครับ เลขคนเบอร์หมายเลข27นะครับนะรายการที่22นะครับ งามๆพี่เนื้ออัปก้าลงยาจีวร2สีครับ ต่อมาครับรายการ23ครับจะเป็นลงยาส้มนะครับโอ้โหเลขคนเบอร์หมายเลข47นะครับรายการที่23เลขคนเบอร์หมายเลข27โอ้ยจ้าสวยจริงพี่ สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนะพี่นะ ต่อมาครับรายการ 24 รายการสุดท้ายครับนะ เป็นลงยาเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะครับ ยาเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะครับ ลงยาจีวรสองสี คุ้ยพื้นเต็มสูบ เลขพุทธเบอร์เลข 26 รวมกันได้ 8 ครับ เลขพุทธเบอร์เลข 26 รวมกันได้ 8 นะพี่นะ นี่ลงยาเขียวเหนี่ยวทรัพย์ รายการนี้รายการที่ 24 รายการสุดท้ายครับ นี่ฮะ งามๆ นะฮะ เดี๋ยวผมลองแกะซีลให้ดูนะ เนี่ย ให้ชมความสวยพี่ นี่ครับ เป็นไง บอกแล้วสวยยังกิ๊บนี่ครับ เหมือนเนื้อเงินเลยนี่ครับ นี่ฮะ เหมือนเนื้อเงินซาตินเลยพี่ นี่ฮะ รายการที่ 24 รายการสุดท้ายนะครับ นี่ฮะ สำหรับวันนี้เนาะก็มีแบ่งปันพี่ๆ นะครับ 24 รายการนะครับ ลองเลือกชมดูนะ ถูกใจองค์ไหนนะครับพี่ นะครับ ปิดกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับนะ ที่ติดตามน้องด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณครับ